รายการนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงในการดำรงชีวิตของชาวบ้านกลางและชาวหมู่บ้านใกล้เคียง อาจมีเนื้อหาบ่เหมาะสมทางด้านพฤติกรรมและอารมณ์ ควรใช้พิจารณาในการรับชม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำและห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
อ่ามื้อนี้
สบายเด้อมื้อนี้มา
มาให้มาหน้าพี่น้องพอดีมา
เลี้ยงเด้อบาดนี้
วันเอ่อ ออกใหม่เดือนสิบประเพณีชาวอีสาน เอ่อเพิ่นบอกว่า เอ่อมา เลี้ยง เอ่อเกี่ยวกับไร่กับนา เอ่อประเพณีทั้งไร่ทั้งนาเพิ่นต้องมาเลี้ยงมา เอ่อกวยกันมื้อนี้
สองคำยาสองกอก
เออ เอ่อ เอ่อมันสิมี
สองคำ
เราเอ่อบ่มีอันประมาณ หมากสองคำนี่พี่น้องนี่ หมากมันได้หมากพี่น้องเห็นบ่ นี่พี่น้องหมากนี่หมากสองกำสองคำ ยาสองกอก เออ
เขา
ข้าว
ไข่
เหนียว ขาดบ่ได้คือไข่ต้มพี่น้องนี่ไข่ต้มนี่นี่
ไข่
ไข่ต้มแล้วสิปอก ปอกให้เพิ่นกิน
อืม
นี่หมากสองคำเพิ่นใส่เทิงๆแน่ เออเทิง เฮือนผู้แหกยาแหกไว้นี่เด้อพี่น้องเด้อ โบราณประเทศจังซี่ นี่ข้างใต้อีกอันนึงหมากของคำยาสองกอก
โอ้ไม่ออกบ่
<laughs> นี่นะครับคือ ขาดบ่ได้คือ เอ่อ ไข่ต้มพี่น้องไข่ต้ม <laughs> เนี่ยไข่ต้มนี่ เออเพิ่นมาเลี้ยงผู้แหกยาแหกขาดบ่ได้
เอา
เออหลังจากนั้นก็มี
คือเดียวกันไฟไปอะไร
เอ่อ มะเขือเปาะ ปลาแหลกปลาล่าทางบ้านเฮา
เอาก็ไฟสีบ่ได้ทำเฮ้ยไม่ทำ
เออ เออที่บ่ได้ก็วางไว้รถเลยนี่เอา นี่นี่คือยาสูบหมากคูบุหรี่
เอ้ยยาเอ้ย
พี่น้องเด้อ ฮักพี่น้องเลยนี่คือแบบโบราณ อ่าในการเพิ่นเฮ็ดมา เอ่อ เพื่อผู้แห้งหญ้าแห้งนี่เพื่อรักษาเขารักษาน้ำพี่น้องเป็นเจ้าให้เจ้านา เออให้อุดมสมบูรณ์ เออปราศจาก นกหนูปูปีก มากินเออ มีความเชื่อศรัทธาในเรื่องนี้ของ ชาวบ้านทางอีสาน เพื่อให้นาอุดมสมบูรณ์ดี รักสมรักษาเจ้าให้เจ้าหน้า เออให้เจ็บให้ปวดให้ดีให้เศร้า ให้เจริญรุ่งเรืองมาค้าขายขึ้น เออ
มีไข่
เออไข่เพิ่นเบิ่งไข่พร้อมพี่น้อง
ฝนยังอีก
เอามาเบิ่งนี่เด้อพี่น้องเด้อ
ฝนยังอีกชุดหนึ่ง
อ่า
มีจุดดำ
ฝน ถ้ามีจุดดำๆ
มีฝนอีกอยู่
แบบไหน
มีฝนมาอีกอยู่
ถ้ามีแบบไหน
จุดดำ
โอ้เบิ่ง เบิ่งบ่บ้องไข่นี่เนาะ
ไม่จุดดำ
เบิ่งหน่วยไข่นี่เนาะโอ้
มีจุดดำจะมีฝนพายุมาอีก
เปิดออกไข่นี่งามบ่
งาม
โอ้เกี้ยง
ไข่งามมีรูปสีดำเป็นจุดจะมี
ฝนทิ้งท้าย
ผลอีกทิมท้าย
อืมในช่วงนี้
บ่แรง
ปลายฤดูฝนนี่บ่แรงพี่น้องปีนี้ ผมก็ว่าบ่แรงดอกครับ นี่คือ เงินผู้แหกย่าแหกครับต้องใส่แบบนี้ อ่าเวลาในการเพิ่นสารจากไม้ไผ่มาสารแล้วก็ เฮ็ดมีปลามีปูครับนี่บ่วงมานี่ นี่คือปลาเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นโตปลาหูปลาย่อยย่อยลงมานี่
เพิ่งนำ
นี่คือเลี้ยงแล้วครับกำลังเลี้ยง ส่งเพิ่นเพิ่นสิมีไข่ ขาดบ่ได้ไข่นี่ ในการทำนายเสียงทำนายฝนอีกพร้อมพี่น้องพยากรณ์อากาศไปนำ อ่าลูกหลานเอ้ย มาเลี้ยงมาสวยแล้วก็
เด้อบัดมาเลี้ยงมาสวยนะ
อยู่ดีมีแห้ง
เดี๋ยวไปถามกินอีกบ่ให้ถาม
อืม
เข้าให้งามๆรักษานกรักษาหนูซอยกันสาธุอยู่ดีมีแรง
นี่พี่น้องอืม นี่คือการเลี้ยง เลี้ยงเจ้าให้เจ้าหน้าเลี้ยงปูแหกหญ้าแหก อืม เนี่ยทั้งเครื่องมันก็ ส่งสนีน้ำได้กินน้ำกัน อันนี้เข้าครับเข้าที่
เด้อ
ปลูก อยู่หม่อง ปูแหกหญ้าแหกเพิ่นอยู่ นี่แหละพี่น้องเนาะประเภทนี้ เดือนสิบพี่น้องเพิ่นจังพากันเลี้ยง เออฮอดเดือนสิบออก ส่วนมากเอ่อ ประมาณ ขึ้นหาคำเล่มหาคำเพิ่นกับนิยมเกี่ยวแก่เฮ็ดกับให้กับนา เอออย่าเฮ็ดได้พี่น้องเด้อ ขึ้นหรือแลมหาคำนั่นสิ อย่าไปเลี้ยงไปหยังเอออย่าไปเฮ็ดกับให้กับนา เออ หรือว่า สิบหาคำนี่สิเพิ่นก็บ่ให้เลี้ยงผีเลี้ยงสางเลี้ยงหยังเออเพิ่นคลำอันนี้คือคลำ ยกจากนั้นเลี้ยงได้เลยเออฮอดเดือนสิบมาแล้ว พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็เอาไว้สมีสักก่อนเนาะ อ่า เอาไว้แค่หน้าว่ากันใหม่ สวัสดีครับ
นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิริยากิรันทมจาก Pk House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.